สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ร้านต.เจริญการยางค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้จะมาแจ้งโปรพิเศษอีกเหมือนเดิม ใครใช้ยางไซส์ไหนรถเก๋งรถกระบะนะ SUV PPV นะคะ รถอเนกประสงค์รถครอบครัวพี่ๆสามารถแจ้งไซส์ยางนะคะ สอบถามผ่านช่องทางนี้ได้เลยลูกค้าค่ะ ถ้ามีสินค้ายินดีพาชมแล้วก็ยินดีแจ้งราคาเช่นกันค่ะ เพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจเนาะพี่ๆเนาะ ตอนนี้ลูกค้านะคะมาใช้บริการหลายคันเลยนะคะ เปลี่ยนทั้งยางค่ะ ส่วนใหญ่ยางที่ทางร้านมีจัดโปรนะคะดิวรับจัดโปรแรงให้พี่ๆได้ใช้ในราคาย่อมเยาพิเศษทุกไซส์เลย ถ้าเป็นยางไซส์เดิมติดรถนะพี่นะคะ ทุกไซส์เลยขอบ 15 16 17 นะคะ ตอนนี้ลูกค้าก็มีทั้ง รอเปลี่ยนยางนะ เป็นชุดโปรทั้งนั้นเลยพี่ๆ หรือจะเปลี่ยนใจเอาแม็กพร้อมยางก็ได้เช่นกันนะคะอีซูนี่รอเปลี่ยน 2 คันคู่เลย แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเอาเฉพาะยางหรือเปลี่ยนเป็นแม็กพร้อมยางดีนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคานะคะทั้งคู่เลยพี่ๆ ในส่วนของล้อพร้อมยางป้ายแดงเราก็มีราคาพิเศษให้เหมือนกันนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ ยางขอบ 15 215 70 R15 เชื่อว่าหลายๆ ท่านนะคะ ใช้ยางเบอร์นี้เยอะเพราะว่าเป็นรถใช้งานนะพี่เนาะ ไม่ว่าจะเป็นใช้งานทั่วไปใช้งานเชิงพาณิชย์ค่ะ มี Bridgestone Duravit ค่ะที่ร้านนะคะ มียางใหม่ปี 2025 4 เส้นอยู่ที่ 10,500 บาท นี่คือสินค้าราคาพิเศษ ราคาเอามาจัดโปรให้พี่ๆนะคะ แล้วยางป้ายแดงมีค่ะลูกค้าขายางป้ายแดงปี 24 อยู่ที่ 9,500 ปี 25 อยู่ที่ 10,000 ยางใหม่ปี 25 อยู่ที่ 10,500 นะพี่ๆนะคะ นี่คือได้ล็อตใหม่ด้วยนะสัปดาห์คือน่าจะเป็นศูนย์เท่าไหร่เนาะพี่ๆสัปดาห์ที่ 08 ปี 2025 ค่ะล็อตใหม่ล่าสุดเลยที่ทางร้านมีนะลูกค้าค่ะแล้วก็จะมี Dunlop ด้วยราคาย่อมเยาก็จะมี Bridgestone 265 60 18 ยางใหม่ปี 24 ยังมีอยู่ไหมครับ ใช่ค่ะลูกค้าค่ะยังมีค่ะพี่สุทธิพงศ์นะคะพี่สุทธิพงศ์จองได้จองเลยนะพี่4เส้นอยู่ที่ 18,000 นะคะ ยางใหม่ปลายปี 2024 ยังอยู่ค่ะนะคะยังอยู่นะจ๊ะ ยังอยู่พี่ทักแชทหาแอดมินได้เลยขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะลูกค้าก็จะได้ราคาตามที่น้องแจ้งเลยนะคะ ขอรายสินค้าเพิ่มเติมได้เลยทางแอดมินนะคะ แต่ยืนยัน ใน stream นี้นะคะว่ายังมีอยู่แน่นอนพี่ๆนะราคานี้ด้วยนะคะ215 70 15 Bridgestone มีแล้ว Dunlop ก็มีด้วยนะคะ Dunlop อยู่ที่ 8,500 บาทเนี่ยค่ะนี่คือยางใหม่ปี 2025 นะคะ ล็อตนี้จะเป็นสัปดาห์ที่ 10 เลยนะคะ1ปีมี 52 สัปดาห์พี่ๆนะคะนี่คือถือว่าค่อนข้างได้ใหม่และอัปเดตนะคะอัปเดตล่าสุดเลย โอ้ลูกค้าคะเราจะมาแจ้งพี่ๆ AT 001นะโซนเอาแล้วนะลูกค้านะคะ265 65 R17 Bridgestone AT 0001โอ้ทำไมศูนย์หลายตัวจัง <laughs> แถมศูนย์ให้พี่ๆหมดแล้วลูกค้านะคะหมดแล้วจ้ะ นี่นะลูกค้าพี่ๆหมดแล้วนะลูกค้าเสียดายที่มีพี่ลูกค้าที่อยู่ไหนเนาะจะมาจองนี่จะเข้ามาเปลี่ยนสิ้นเดือนไม่ทันนะลูกค้าเดี๋ยวโอ้ทำไงดีเหรอ หมดแล้วนะคะ 14,000 บาท AT 001 14,000 บาทหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะหมดที่ Isuzu X Series คันนี้คันสุดท้ายเลยพี่ๆราคาดีมากๆนะคะเพราะฉะนั้นฝากพี่ๆกดติดตามด้วยเนาะเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆแล้วก็สินค้าเข้าใหม่ถ้ามันมีราคาดีเข้ามาแจ้งจะได้แบบว่าอ๋อจะได้คลิกเลยนะคะจะได้คลิกกันเลยลูกค้าขานะคะนี่ AT 001หมดเรียบร้อยอัปเดตก่อนเลยนะเผื่อลูกค้ามาเดี๋ยวเราเสียจุยพี่ๆค่ะแล้วมันมีโยโกอีกลูกค้า มีโยโกก็มีนะคะโยโกยังอยู่ที่ 13,500 นี่คือ choice ที่ลูกค้านะคะ เลือกได้เลยแล้วก็มี Bridgestone HT มีลูกค้าปี 24 ยังมีแต่เหลือน้อยชุดแล้วเดี๋ยวพาพี่ไปชมดีกว่า เราจะไปทางนี้หรือว่าไปทางนี้ดีพี่ๆ ไปทางนี้ดีกว่าเนาะ Bridgestone ตัวนี้เหลือเยอะไหมคะไอปี 24 15,500แล้วเหลือกี่ชุดจะอัปเดตให้ลูกค้า
อ๋อเหลือแค่สอง
เหลือ3ชุดเอ้าพี่ถือว่าอัปเดตเลยนะคะ265 657ถ้างั้นปี 24 เหลือ3ชุดแล้วลูกค้าค่ะ3ชุดสุดท้ายเนาะทยอยหมดแล้วลูกค้าถ้าเกิดว่าใครนะคะสนใจอยากจะจองได้เลยนะพี่นะเพราะว่าไม่รู้ว่ารถหน้าเนี่ยจะได้ราคานี้หรือว่าไม่มีมาแล้วก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้คือ ยางปี 24 นะคะพี่ๆยางใหม่ปี 24 ราคาดีเหลือเกินนะเมื่อเช้าก็ไปหลายชุดแล้วสัปดาห์ที่ 50 ด้วยนะเมื่อเช้าลูกค้ามาจากโคราชเลยพี่ๆนะคะราคานี้เนาะมาไกลก็ถือว่าคุ้มอยู่นะคะลูกค้าส่วนต่างประหยัดไม่มากก็น้อยอันนี้เป็นทางเลือกให้กับพี่ๆได้นะคะ265 657ค่ะพี่เหลือ3ชุดแล้วนะตัว HT ปี 24 15,500 บาทลูกค้าขาแล้วก็จะมีปี 25 ปี 25 ลูกค้าไม่ต้องจอง walk in มาได้เลยเพราะปี 25 มีเยอะลูกค้าขาปี 25 นี่คือสั่งบริษัท วันนี้พรุ่งนี้เขามาส่งได้เลยนะคะแต่นี่คือเป็นยางปี 24 เป็นยางใหม่ทั้งปีเนาะพี่เนาะได้ราคาดีด้วยนะคะปี 25 อยู่ที่ 17,500 บาทนะ AT 001 หมดไปแล้วอัปเดตโยโกก่อนโยโกอยู่ที่ 13,500 บาทนะโยโกฮาม่านี่ค่ะ 13,500 บาทนี่น่าจะเหลือประมาณ 4 หรือ 5 ชุดแล้วลูกค้าค่ะนะคะเพราะฉะนั้น จองใครที่สนใจตัวไหนจองได้เลยทักแชทหาแอดมินนะพี่นะคะทักแชทหาแอดมินได้เลยด่วนเลยพี่ใครจะมาสิ้นเดือนเนาะเดี๋ยวของไม่ถึงลูกค้าขานะจะเสียโอกาสเนาะแล้วก็จะมาขอบ18บ้างขอบ18 265 61 18ค่ะปี 25อยู่ที่ 21,000นะพี่นะตัว HT ตัวนี้ก็คือนุ่มเงียบนะคะวันนี้ร้านเปิดไหมคะเปิดค่ะลูกค้าขา อุ้ยไม่ใช่พี่ตอนนี้ปิดร้านอยู่ <laughs> พี่ตอนนี้หนูปิดร้านอยู่ค่ะนะ ตอนนี้ปิดร้านอยู่ค่ะ แซวเล่นนะพี่นะ เมื่อวานเหมือน เมื่อวานลูกค้านะคะเขาก็มาแต่เขาเห็นเพราะว่าที่ร้านทำประตูหน้าร้านใช่ไหมพี่ก็เห็นช่างเห็นอะไรนะแต่ว่ารถในร้านก็เยอะเต็มเลยพี่ก็ลงรถมาเขาบอกว่า โอ้ร้านปิดเหรอครับวันนี้ หนูก็บอกว่าปิดอยู่ค่ะ นะแซวเล่นนะเปิดค่ะนะคะลูกค้านึกว่าปิดร้านลูกค้าค่ะพี่ๆเปิดจ้านะคะ นะคะพี่ๆขอบ18อุ้ยลูกค้าเดี๋ยวอัปเดตขอบ18 AT 002ขอบ18เนาะเหลือกี่ชุดแล้วนี่นะถ้าปี25อยู่ที่ 21,000นะพี่นะถ้าปี24นี่เหลือน้อยชุดแล้วลูกค้าค่ะเหลือน้อยชุดแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนเดี๋ยวให้พี่ๆเขาเดินมาก่อนนะคะ เดี๋ยวให้พี่ๆเขาเดินมาก่อนนะลูกค้าค่ะ <laughs> โอเคค่ะนะคะเดี๋ยวเราไปดู AT 002ขอบ18อันนั้นก็เหลือไม่เยอะแล้วพี่ๆนี่ ทยอยหมดนะคะ ดูจากสายตาแล้วประมาณ5ชุดพี่นะคะดูจากสายตาแล้วประมาณ5ชุดที่เหลือตอนนี้นะ AT 002ค่ะขอบ18 18,000 บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ตัวนี้ด้วยทยอยหมดไปหลายไซส์มากพี่ๆเพราะว่ามันเนาะ ลูกค้าค่ะ ราคาดีด้วยที่สำคัญได้แบรนด์ชั้นนำด้วยนะคะ255 70 86นี่เลย4เส้น 12,000นะอันนี้ก็เหลือน้อยชุดแล้ว4เส้น 12,000 บาทเท่านั้นนะคะ Bridgestone Dueler HT 685การทรงตัวได้ดีเยี่ยมนะลูกค้าตัวนี้ทนอายุการใช้งานยืดหยุ่นได้สูงมากนะคะปี 2024 ยางใหม่ค่ะที่ใช้ขอบ16ไซส์กลางไม่ว่าจะเป็นกระบะหรือรถอเนกประสงค์เนาะใส่เทียบเท่า245ใส่เทียบเท่า265 70 R16 ได้เลยนะพี่นะลูกค้าค่ะอุ้ยลูกค้านะคะอ่ะอันไหนอีกไซส์ไหนอีก ขอบ20ขอบ20นี่ขอบ20เหลือ2ชุดเท่านั้นนะคะ265 50 R20 นะคะโปรดีเหลือเกินเมื่อเช้าพี่เขาก็รีบมาแต่เช้าเลยนะคะกลัวของหมดก่อนไม่ได้จองมาด้วยนะคะแต่ว่าเช็คกับทางแอดมินแล้วว่ามีนะคะมีคือมาได้เลยลูกค้า4เส้นอยู่ที่ 16,000 บาทไซส์นี้นะพี่ๆ265 50 R20 นะคะลูกค้านี่4เส้น 16,000พี่ๆแล้ว 16,000ลูกค้าสัปดาห์ที่50พี่สัปดาห์ที่50ลูกค้าบอกว่ายางปีไหนปี24ลูกค้าก็แบบเฮ้ยยางค้างปีเหรอใช่ลูกค้าแต่สัปดาห์50แล้วพี่นะสัปดาห์50โอ้ลูกค้าแบบว่าอุ้ยสัปดาห์50อีก2สัปดาห์พี่ได้เหมือนได้ยางปี5ลูกค้ามาเลยนะลูกค้ามาเลยเพราะฉะนั้นมันได้เหมือนยางใหม่เลยพี่นะคะรวมติดตั้งแต่ถ่วงให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานนะสัปดาห์ที่50ปี2024 1ปีมี52สัปดาห์ลูกค้าจะได้มองภาพออกนะคะว่าเฮ้ยอีก2สัปดาห์ได้ปี พี่ชัยคุณชัยนรงค์นะคะพี่เอาตัวนี้ไหมยางใหม่พี่จะหมดแล้วเหลือ2ชุดลูกค้าค่ะนะ4เส้น 16,000 บาทได้ PT 3A ด้วยนะพี่ Grantech PT 3A ปกติจะเห็นแต่ Grantech PT 3เนาะที่เอามาจัดโปรนะรอบนี้พิเศษสุดๆนะคะลูกค้า PT 3A ไปเลยจ้ะนะคะตัวนี้มีของถ้าเป็น Bridgestone เหรอพี่ขอบ20เนาะถ้าเป็น Bridgestone จะติดมากับ Mu X นะคะ RS อยู่ที่ 22,000 ยางปลายปี 2024 ค่ะพี่รู้สึกว่าตอนนี้ของหมดนะคะลูกค้าปลายปี 2024 รู้สึกว่าตอนนี้ของหมดลูกค้าค่ะ 265 50 R20 เนาะนะคะอันนี้ลูกค้ายังตัดสินใจไม่ได้เนาะพี่สามารถเดินดูเลือกชมได้เลยนะลูกค้า อยากให้ได้ถูกใจที่สุดเลยนะคะอันนี้คือสำคัญลูกค้าจะเอา AT HT เนี่ยคือมีครบเลยนะคะทั้ง245 255นะคะ70 R16 ลูกค้าพี่ๆคะหรือจะเอาเป็นแม็กพร้อมยางดีเนาะ พี่ใช้อะไรคะ MU-X ไหมลูกค้า255 265 50 R20 นะคะ คันนี้พี่เขามาเปลี่ยนชุดโปร 12,000 เนาะอ๋อนี่เลยค่ะเป็นตัวอย่างให้พี่ๆเนาะ โอ้ยทำไมป้ายขมุกขมัวแล้วเกิน <laughs> ดูป้ายอันใหม่ก่อนพี่ๆนะคะนี่เลยลูกค้าค่ะ255 70 R16 Isuzu Highlander ไซส์เดิมเนี่ยคือ245 70 R16 แล้วพี่เนาะซึ่งสามารถใส่ได้เท่าได้เลยหน้ายางตัวนี้ก็จะกว้างประมาณ1เซนนะกว้างกว่าประมาณ1เซนเนี่ยลูกค้า4เส้น 12,000พี่ๆนะพร้อมใส่ถ่วงให้ครบจบราคานี้เลยนะของเดิมลูกค้ามาจากนครสวรรค์ป่ะนี่นะพี่ๆ4เส้นราคาดีดีลูกค้านะ265 70 R16 ก็มีนะพี่265 70 R16 ก็มี4เส้นอยู่ที่ 13,000 บาทนะคะ4เส้นอยู่ที่ 13,000 บาทแล้วไปอัปเดตให้พี่ๆก่อนว่ามี Stormtrak เนาะ Ford Stormtrak จัดโปรที่เท่าไหร่คะ 23,000 turn รวม turn เก่าโอเคเดี๋ยวพาพี่เขาไปดูก่อน นี่ AT 001หมดแล้ว หมดแล้วจ้า Bridgestone 265 65 R17 AT 001หมดแล้วพาพี่ไปดูสินค้าเข้าใหม่พาพี่ไปดูสินค้าเข้าใหม่ค่ะ เพิ่งจะมาไม่มานานแล้วนะพี่หลายเดือนแล้วลูกค้าตัวนี้นะคะ ปี25ด้วยนะพี่ๆจัดโปร ขอให้ของลูกค้าเป็นไซส์ขอบ20เหมือนกันเนาะอันนี้จะเป็น Ford Stormtrak ค่ะพี่ๆชุดละ 23,000 บาทเท่านั้นใหม่มากนะลูกค้าได้ยางปี 2025 ด้วยมีมา2ชุดนะคะเส้นหน้ายางอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะชุดละ 23,000 รวม turn นะคะขอให้เป็น ขนาดขอบ 20 เหมือนกันเนาะพี่เนาะนะคะจบจ่ายที่ 23,000 เลยลูกค้าขาสวยมากตัวนี้ก็จะมีจุดเด่นนะมีกิมมิค เข็บขอบแดงแบบนี้พี่ๆนะคะ 23,000 บาทพี่ๆค่ะ ปี25ด้วยลูกค้านานๆจะได้ยางปี25เข้าเนาะลูกค้ามีมา2จุดค่ะเข้าใหม่วันนี้เลยอัปเดตสดๆร้อนๆนะพี่ๆที่นะคะติดตามเพจร้านโตนะคะได้ทราบก่อนใครนะคะส่วนทางนี้ก็จะเป็น Isuzu Highlander ขอบ17นะคะนี่คือของเข้าใหม่รอนำไป milling แล้วตั้งเป็นแถวให้พี่ๆได้เลือกกันเองนะลูกค้าลูกค้าก็นี่เลย ร้านอยู่ที่ไหนครับนะร้านอยู่จังหวัดปทุมธานีค่ะถนนเส้นเลียบคลองเปรมนะพี่นะมาได้หลายเส้นทางเลยนะ ต้องพูดเป็นเวิ้งกว้างๆนะพี่เนาะรังสิตปทุมธานีนะคะแล้วก็อยู่ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรนะเพราะว่าที่ร้านไม่ได้อยู่ในเมืองอ่ะลูกค้าหนูอยู่นอกเขตเทศบาลนะพี่นะคะลูกค้ามาได้ทั้งเส้น เส้นเชียงรากธรรมศาสตร์เส้นเชียงรากแล้วก็เส้นซอยเวิร์กพอยต์แบบนี้ลูกค้านะคะก็เลยต้องพูดแบบว่าอยู่รังสิตปทุมธานีนะให้ลูกค้าพอมาถึงรังสิตแล้วก็จะได้เปิด GPS มาจะได้ง่ายนะอยู่เส้นเลียบคลองเปรมประชากรทีนี้จะไปบอกว่าถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรพี่ว่าถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรเนี่ยมันยาวไปถึงไหนลูกค้าใช่ไหมคะนั่นแหละพี่ๆบางทีหนูก็โดนลูกค้าบอกว่าทำไมไม่บอกว่าอยู่ถนนเส้นเลียบคลองเปรมประชากรอะอะไรเงี้ยเนาะคะลูกค้าหนูก็บอกว่าหนูก็ต้องบอกว่าอยู่รังสิตปทุมธานีพี่เขาก็ไปหาแถวรังสิตนะ นะคะมันก็ไปเข้าใจคลาดเคลื่อนแต่ทุกวันนี้ก็คือต้องเปิด GPS มาแล้วนะพี่เนาะ เปิด GPS มาก็จะได้มาได้ถูกต้องแม่นยำค่ะลูกค้าขานะมาหลงมาเลยมัน ไม่ใช่เรื่องแปลกลูกค้ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะพี่นะ แวะมานะลูกค้าขานะคะพี่ๆสนใจไซส์ไหนเพิ่มเติมอยากจะจองตัวไหน หรือจะสอบถามว่ายังมีสินค้าอยู่หรือเปล่าพี่จะเข้ามาสิ้นเดือนนี้จะทันไหมไม่สะดวกจองเลย ถ้าเกิดพี่จะ walk in มาได้เลย มาได้ไหมยังมีหรือเปล่าเนี่ยพี่ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะคะแอดมินคือเขารอตอบอยู่ณตอนนี้นะพี่นะ ตัวไหนหมดเดี๋ยวน้องจะอัปเดตหน้าเพจให้ชมเรื่อยๆเลย หรือจะมีสินค้าตัวไหนเข้าใหม่เพราะฉะนั้นฝากพี่ๆกดติดตามนะคะเพื่อไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบพระคุณค่ะ